สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษ ประโยคสั้นๆนะครับ เรียนได้พูดง่าย ในคลิปนี้ก็จะมีประโยคสั้นๆนะครับ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ก็จะฝึกพูดได้ง่ายกว่า Notebook paper Notebook paper แปลว่ากระดาษจดงาน Can I have a piece of notebook paper? Can I have a piece of notebook paper? แปลว่าผมหรือฉันเนี่ยขอกระดาษจดงานสักแผ่นหนึ่งนะ คือตัวเองไม่ได้เอามาลืมเอามาจะขอเขาเยอะๆก็เกรงใจ ก็ขอแค่แผ่นเดียวครับ A piece of notebook paper. Can I have a piece of notebook paper? ขอแผ่นเดียวเท่านั้นแหละ Take notes. Take notes แปลว่าจดบันทึก You should keep these take notes. You should keep these take notes. แปลว่าคุณช่วยเก็บการจดบันทึกนี้ไว้ เพราะว่ามันมีความสำคัญ อันนี้คนพูดก็อาจจะเป็นระดับหัวหน้างานนะครับ You should keep these take notes เพราะว่าในอนาคตนั้นจะต้องใช้แน่นอน คือมีความสำคัญละ You should keep these take notes. Work in groups. Work in groups แปลว่าทำงานเป็นกลุ่มนะครับ We work in groups here. We work in groups here แปลว่าที่นี่เราทำงานกันเป็นกลุ่ม ก็มีความหมายเดียวกับเป็นทีมนั่นแหละครับ แต่ว่าเราจะพูดว่า we work in groups here ก็ได้เหมือนกัน ความหมายเดียวกัน ความสำคัญของทีมหรือความสำคัญของทุกๆคน เพราะฉะนั้นการทำงานเป็นกลุ่มเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มีอะไรก็ปรึกษากัน Have a question. Have a question. มีคำถาม Does anyone have a questions? Does anyone have a question? ใครมีคำถามอะไรไหม คือการถามอย่างนี้เนี่ย ค่อนข้างจะมั่นใจว่าต้องมีใครมีคำถามมาแน่ ก็คือสงสัยนะครับ Does anyone have a questions? Does anyone have a questions? คืออยากจะถามอะไรก็ถามตอนนี้เลยนะครับ เปิดช่องให้ถามแล้ว Have an answer. Have an answer แปลว่ามีคำตอบ I already have an answer. I already have an answer. ผมหรือฉันมีคำตอบเรียบร้อยแล้วคำว่า I already แปลว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ I already have an answer คือมีคำตอบเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่มีผู้บรรยายถามมาว่าใครมีอะไรสงสัยหรือใครมีคำตอบไว้ในใจแล้ว เราก็ยกมือแล้วก็พูดประโยคนี้ได้เลย Have a doubts. Have a doubts แปลว่ามีข้อสงสัย I have some doubts. I have some doubts แปลว่าผมหรือฉันเนี่ยมีข้อสงสัยบางอย่าง อันนี้ก็คืออยากจะถามนะครับ ต้องการคำตอบ I have some doubts เช่นเราจะพูดว่าผมมีข้อสงสัยบางอย่าง ทำไมต้องอย่างนั้น ทำไมต้องอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็รอคำตอบจากผู้บรรยายหรือหัวหน้างานอะไรก็แล้วแต่ Work as a team. Work as a team. ทำงานเป็นทีม ก็คือทำงานเป็นกลุ่มนั่นแหละครับ We should work as a team. We should work as a team. เราควรทำงานเป็นทีม ก็คือเราควรทำงานเป็นกลุ่มนะฮะ ความหมายเดียวกัน อันนี้คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฝรั่งหรือเจ้าของภาษาเขาจะพูดประโยคนี้กันบ่อย We should work as a team. ถ้าเราทำงานเป็นกลุ่มเนี่ย มันก็จะไปได้สวยกว่า Understand or not. Understand or not แปลว่าเข้าใจหรือไม่นะครับ Has anyone understand yet? Has anyone understand yet? มีใครเข้าใจหรือยังนะครับ ในความหมายของประโยคคำถามนี้นะครับ Has anyone understand yet? ก็เป็นประโยคที่เราพยายามใช้บ่อยๆ ฝึกพูดค่อยๆซึมซับเข้าไปนะครับ พยายามพูดให้เป็นธรรมชาติ Has anyone understand yet?
Help each other. Help each other แปลว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ Our team should help each other. Our team should help each other. ทีมของเราเนี่ยควรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ย ความผิดพลาดหรือโอกาสพลาดเนี่ย มันจะน้อยกว่าเราทำงานแบบต่างคนต่างทำ เพราะว่าเราจะปรึกษากันจะคุยกัน แก้ไขข้อบกพร่องร่วมกันนะครับ Our team should help each other. Study the work thoroughly. ตรงนี้คำนี้จะออกเสียงยากนิดหนึ่ง Study the work thoroughly. ศึกษางานให้ละเอียด We all need to study the work thoroughly. We all need to study the work thoroughly นะครับ เราทุกคนต้องศึกษางานให้ละเอียด คำว่า thoroughly จะต้องเอาลิ้นเนี่ยแตะไว้ที่ระหว่างฟันล่างกับฟันบน ซึ่งคนไทยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆฝึกไป Listen to the question. Listen to the question. ฟังคำถามนะครับ Listen to the question, please. นะ Listen to the question, please. กรุณาฟังคำถามด้วย อันนี้ก็เป็นประโยคที่ใช้ในกรณีที่ผู้ฟังอาจจะไม่ค่อยใส่ใจ ก็เลยพูดประโยคนี้ออกมานะครับ Listen to the question, please. ช่วยฟังคำถามหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ มีคำว่า please ทำให้ฟังดูไม่ไม่แข็งกระด้างมาก Turn on the lights. Turn on the lights แปลว่าเปิดไฟนะครับ Turn on the lights in the house. Turn on the lights in the house. เปิดไฟในบ้านหน่อย แสดงว่าไฟในบ้านมีหลายดวง คำว่า the lights มี s นะครับ ถ้าดวงเดียวก็ไม่ต้องมี s Turn on the lights in the house. แต่เดี๋ยวนี้มีระบบโซลาร์เซลล์ก็จะ turn on the lights แบบ automatic กันแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเปิดปิดสวิตช์กันละ Turn off the lights. Turn off the lights แปลว่าปิดไฟ Turn off the lights in the kitchen. Turn off the lights in the kitchen แปลว่าปิดไฟในครัวหน่อย ก็แสดงว่าในครัวต้องปิดหลายดวงนะครับ เพราะว่า lights มี s Turn off the lights in the kitchen คือเวลาทำอะไรในครัวเสร็จแล้วเนี่ย ก็ควรจะปิดไฟ เพราะว่าค่าไฟแพงนะครับ Go over the answer. Go over the answer แปลว่าตรวจคำตอบนะครับ Let me go over the answer. Let me go over the answer แปลว่าให้ผมตรวจคำตอบ คือเป็นลักษณะอาสาช่วยเหลืออาจจะเป็นคุณครูหรือถ้าเป็นบริษัทก็อาจจะเป็นฝ่ายบุคคลอะไรทำนองนี้นะครับ Let me go over the answer รับสมัครงานมีการตรวจคำตอบด้วยนะครับ ในประโยคนี้เราก็จะไม่ค่อยได้เห็นมากนักนะครับคำว่า go over the answer. Collect the informations. Collect the informations รวบรวมข้อมูลนะครับ You guys go collect the informations. You guys go collect the informations. พวกคุณไปรวบรวมข้อมูลมา อันนี้ก็จะเป็นกรณีช่วยกันหาข้อมูลนะครับ เพื่อมาวิเคราะห์เจาะลึกอะไรก็แล้วแต่นะครับ You guys go collect the informations หรืออาจจะได้รับมอบหมายให้ไปหาข้อมูลมา แล้วมานั่งถกกันนะครับ อย่างนี้ก็มี Read the informations. Read the informations แปลว่าอ่านข้อมูล Please read the informations carefully. Please read the informations carefully. กรุณาอ่านข้อมูลอย่างระมัดระวัง Please read the informations carefully. กรุณาอ่านข้อมูลอย่างระมัดระวัง อันนี้ก็อาจจะเป็นกรณีคือคนที่ทำงานด้านข้อมูล หรืองานที่พยายามให้มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุด Check schedule. Check schedule. ตรวจดูตารางงาน Always check the schedule. Always check the schedule. ทุกครั้งตรวจดูตารางงาน คำว่า always ก็หมายถึงบ่อยๆ หรือจะพูดว่าตลอดเวลา คือให้ตรวจดูตารางงาน เพราะว่ามันมีความสำคัญมาก ต้องไม่ให้ตารางงานผิดพลาด Always check the schedule. ถ้าทำงานไม่ตรงกับตารางงาน ก็แสดงว่ามีการผิดพลาดเกิดขึ้นแล้ว Check it again. Check it again. ตรวจดูซ้ำ Try to check it again. Try to check it again. ลองตรวจงานอีกที อะไรทำนองนี้นะครับ คือตรวจแล้วก็ให้ตรวจอีกทีหนึ่ง เพื่อความมั่นใจ พยายามไม่ให้มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น Try to check it again. ยิ่งงานที่มีความสลับซับซ้อนมีความละเอียดอ่อนนะครับ ต้องมีการตรวจสอบเช็คแล้วเช็คอีก ก็ต้องพยายามทำนะครับ ห้ามเบื่อ <laughs> Can go to rest. Can go to rest. พองานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปพักได้นะครับ Can I go to rest? Can I go to rest? ผมไปพักได้ไหม แน่นอนก็ต้องได้นะครับ Yes, you can. เพราะว่างานได้ผ่านสำเร็จลุล่วงไปเรียบร้อย Can I go to rest? Rest ก็คือการพักนั่นเองนะครับ อย่างห้องน้ำเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้คำว่า restroom ซึ่งมีความหมายที่ฟังแล้วดูสุภาพไปพัก Lunch break. Lunch break คือพักเที่ยง Lunch time. Lunch time ได้เวลาพักเที่ยง ความหมายเดียวกันนะครับ Lunch break or lunch time สามารถพูดได้ทั้งสองประโยคสองคำ โดยปกตินะครับ lunch break หรือ lunch time นี่ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ โดยทั่วไป แต่ว่าบางที่นะฮะ อาจจะเกินชั่วโมงหนึ่งก็ได้ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ปล่อยกันบ้าง สบายๆ Bulletin board bulletin board แปลว่ากระดานปิดประกาศนะครับ Bulletin board. Did you see on the bulletin board? Did you see on the bulletin board? คุณเห็นที่กระดานปิดประกาศไหมนะถ้าดูก็จะเห็น ซึ่งก็จะมีการบอกกล่าวแจ้งอะไรต่างๆให้พนักงานทราบนะครับ Did you see on the bulletin board? หรือมีข่าวสำคัญสำคัญอะไรเขาก็จะติดไว้ที่ bulletin board นะครับ กระดานปิดประกาศ Thumb tack Thumb tack แปลว่าหมุดติดประกาศนะครับ เป็นเข็มปลายแหลม กดลงไปที่บอร์ดนะครับ I need a box of thumbtack. I need a box of thumbtack. ผมต้องการหมุดติดกระดาษสักกล่อง คืออาจจะไม่พอใช้ก็ต้องไปเบิก I need a box of thumbtack. อันนี้ก็สำหรับใช้ในงานแบบนี้โดยเฉพาะคือเป็นหมุดติดประกาศนะครับ Thumbtack. Loudspeaker หรือ P A system Loudspeaker P A system แปลว่าลำโพงนะครับ I think the loudspeaker is nice. I think the loudspeakers is nice. แปลว่าผมคิดว่าลำโพงนี้เสียงดีนะ เสียงแหลมเสียงทุ้ม เพราะเหมาะสมอะไรทำนองนี้นะครับ พูดรวมๆว่า I think the loudspeaker is nice. ลำโพงเนี่ยมีการแข่งขันสูงนะครับ แต่ว่ามันก็มีหลายเกรดนะครับ แล้วแต่ผู้นิยม Music music แปลว่าเพลง What kind of music do you like? What kind of music do you like? คุณชอบเพลงแนวไหน อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ มันมีหลายแนว แนวป๊อป แนวร็อก แนวโฟล์ก แนวฮิปฮอป What kind of music do you like? เดี๋ยวนี้ก็มีแนวใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะนะครับ ก็เป็นธรรมชาติ มีการปรับเปลี่ยนแปลงพัฒนาในวงการดนตรี Folk music Folk music ก็คือเพลง folk Folk ก็คือแปลว่าชาวบ้านหรือชนบท I like folk music. I like folk music. ผมชอบเพลงแนวโฟล์ก เพลงแนวโฟล์กก็คือจะมีกีตาร์โปร่งเล่นเป็นหลักนะครับ ถ้าเราดูโฟล์กของต่างประเทศ เขาก็จะมีกีตาร์โปร่งเนี่ยเล่น I like folk music บางทีเขาก็ใช้อะคูสติกกีตาร์เข้ามาร่วมในการเล่นด้วยนะครับ ทำให้ฟังเพราะไปอีกแนวอีกแบบหนึ่ง Loud music Loud music เพลงร็อก คำว่า loud ก็คือเสียงอึกทึก I don't like loud music. I don't like loud music คือผมไม่ชอบเพลงที่มีเสียงอึกทึก เสียงดัง มีเสียงแผดเสียงอะไรทำนองนี้นะครับ I don't like loud music ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปต่างๆของผมนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ